นั่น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 เต้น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 นั่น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 
เต้นเต้นเต้นสวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะ
นั่นนั่น สวัสดีค่ะ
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 เจ้าบอกสวัสดีสวัสดีว่ะเจ้าจังก็แบบ
อะไรอะไรอะไร
อะไร
นี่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 
ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหนลูก
ไหน คานหน่อยคานให้ดูหน่อย
อ่ะไปหาพ่อจ๋าเลย
คานมาหาหน่อย
พ่อจ๋าอยู่ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหนไปหาพ่อจ๋าเลยพ่อพ่อเอาเย็นเย็นมาหาลูกนะเย็นมันไปในข้างนอก
คานมาหาหน่อยเร็วๆเย็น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  คานหน่อยเร็ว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 
อ่ามาละมาละ นู่นพ่อจ๋าอยู่นู่นลูกพ่อจ๋าอยู่นู่น
อืม
พ่อจ๋าอยู่นู่น
ไหนคะ
ไหนพ่อจ๋าอยู่นู่นปุ้ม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 
อุ้ย โทษสิลูกนะ
นู่นพ่อจ๋าอยู่นู่นพ่อจ๋าอยู่นู่นปุ้ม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 ไปหาพ่อจ๋าเร็ว หาพ่อจ๋าเร็ว
อืม
ไปละไปละ
นี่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 
ไปหาพ่อจ๋าหน่อย
นี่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 มาหาอะไรสิ
หน่อยจิ
มาหาหน่อยสิ ยิ้มมา เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมาหาเอาหน่อยสิมาเอาหน่อยสิ มาเอาหน่อยมาเก็บให้หน่อยเร็วเก็บให้หน่อย
กันแล้วนะฮันก็
นี่เก็บให้หน่อย เก็บให้หน่อยค่ะ อืม
เก่ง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 
วาย
หอมเก่ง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 เอาเยี่ยมจริงจริงเอาเยี่ยมจริงจริง
วาย นั่นนี่นี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามกันแล้วนะเนาะ
สคานสตาร์แรกกันนี่
สองสองเลยฮะ
คานสตาร์แรกกันเนี่ย หกเดือนครึ่งก็คานแล้วเนี่ย ไม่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 
ถึงแล้วอะ
หกเดือนครึ่งก็คานแล้วเนี่ยถึงแล้ว
บอบอกเลยจะขึ้นบ้านละ
ขึ้นมานะเดี๋ยวพ่ออาบน้ำนะเดี๋ยวพ่ออาบน้ำเดี๋ยวพ่อไปอุ้มเนาะ
ได้ละ
อืม นี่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 
คู่กันกระแทกจะมาถึงใส่นี่
นี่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 
พ่อจ๋าใส่นี่ แยกเวลาเขาไปเข้าห้องน้ำนะข้าวหอมจะได้หมุนโต๊ะ
อืม
มันทันหลอดท่านปะ
ค่ะนี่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 
ไหนแม่จ๋าอยู่ไหนลูกแม่จ๋าอยู่ไหน
นี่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 
แม่จ๋าอยู่ไหนหอมหอมลูกแม่
อืม
จ๋า